ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่หนูอะซ้อมเต้น แบบว่าซ้อมเต้นเพลงที่ขึ้น theater เนี่ยค่ะเหมือน3เพลงแรกอะมันจะเป็นเพลงแบบสดใสใช่ไหมคะ3เพลงแรกมันเป็นเพลงสดใสแล้วก็เราก็ต้องแบบว่า active หน่อยแบบเป็น feel ที่ต้อง entertain แฟนคลับ entertain คนดูให้เขาแบบว่า น่ารักสดใสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ มันมีวันหนึ่งที่แบบไม่วันหนึ่งหรอกค่ะหลายๆวันนี่แหละ ที่เวลาซ้อมเสร็จคุณครูเขาก็จะคอมเมนต์ว่า วันนี้ทุกคนเต้นเป็นยังไงวันนี้ดูเหนื่อยนะวันนี้ดู active นะอะไรอย่างเงี้ย ปากซีดเราก็แวะเติมปาก ดู active นะอะไรเงี้ยคุณครูเขาก็จะเมนใช่ไหมคะแล้วก็ ครูเขาก็พูดวันนั้นนะครูพูดว่า ใครที่แบบว่าสดใสไม่ค่อยได้หรือว่าแบบมันฝืนที่จะแบบว่าแบ๊วแบ๊วน่ารักอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่ายิ้มไว้แล้วกันแล้วเขาก็ยกตัวอย่างว่าใครบ้าง ทุกคนคิดว่ามีหนูไหม คนแรกอ่ะไม่ใช่หนูมี2คนนะเท่าที่หนูได้ยินนะคนแรกอย่างพีคเนี่ยหน้าพีคอ่ะมันแบบว่าคมแบบดูแบบว่าดูจะแบบไม่ใช่สายแบ๊วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบว่ายากยากนิดนึงที่เราจะแบบว่า สดใสน่ารักอะไรเงี้ยเป็น feel แบบขัด feel นิดนึง แล้วก็เขาบอกว่าหนูเนี่ยอย่าง Earn เนี่ยแบ๊วยากนิดนึงอะไรเงี้ยก็พยายามยิ้มพยายาม <laughs> ถือว่าคือแต่ตอนหนูจำได้นะตอนนั้นน่ะหนูแบ๊วสุดหนูพยายามแบ๊วสุดเลย หนูแบบโอ๊ย หนูแบ๊วมากเลยนะคะครูบอกไม่ได้อะไม่ได้จริงๆอะไรอะ เพราะหนูก็คิดว่าหนูแบ๊วแล้วนะแต่แบบมันยังไม่พอ อะเนาะ คือแบบว่าแบ๊วไม่รอดจริงๆนะฮะ หนูว่าหนูก็แบ๊วนะแบบเดินเดินแบบว่ามันเดินเดิน แต่น้องคนอื่นมันแบ๊วมากๆอ่ะคือว่าหนูว่าหนูแบ๊วอยู่แต่แบบว่าเมื่อเจอกับน้องพิมพ์ เมื่อเจอกับน้องแพมเข้าไปอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ไงมันก็แบบมันก็แบ๊วไม่ได้หน้ามันก็ไม่แบ๊วแล้วถ้าเทียบกับน้องๆน้องๆก็คือเป็นสายแบ๊วน่ารักเฮฮากุ๊กไก่ เอ้ยคุณพี่คนนี้ก็คือขำขำแรงเลยนะคะ แบ๊วแบบแบ๊วไม่ไหวจริงๆอะทางนี้คือขุมแบ๊วยากนิดนึงอะ อ่ะเราพูดไปเรื่อยเราก็ไม่ได้เลือกรูปกันสักทีเราก็ไม่ได้ดูรูปนะคะ ตามอายุอุ๊ยแรงนะ คุณพี่หนูว่ามันไม่เกี่ยวนะตามอายุอะคุณพี่ดูพี่เชอพี่เชอก็คือแบลอยู่เด้อพอบทจะแบลก็แบลพอจะหล่อก็หล่ออะไรเงี้ยคือเขาทำได้ในหลายๆหลายๆแบบ emotion เขาอะเขาแบบ ได้หลายๆหลายหลายอย่างอะแต่หนูไม่ได้อะหนูแบ๊วไม่ได้แต่พี่เชอก็คือแบ๊วก็ได้น่ารักสวยเท่มาหมดก็คือหนูทำอย่างนั้นไม่ได้อะทุกคนมันแบบว่า ไม่เข้าอะมันไม่เข้ามันดูฝืนมันดูยังไง พี่ชอบพี่น้องเป็นน้องจะแบวไม่ได้นะนะโอ้หล่อนต้องใส่แซบเชื่อฉัน แซบเหรอคะหนูว่าหนู ไข่ ก็ไม่รู้ หนูว่า ก็ได้ได้อยู่ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไง ใส่เท่เหรอเท่เหรอไม่เห็นเท่เลยเป็นแนวแบบเออเออเป็นแนวคือจริงๆทุกคนหนูไม่ได้เท่หรือไม่ได้แบบสวยเลยนะตัวจริงอ่ะเอ้ยไม่ต้องตัวจริงอ่ะตอนนี้ก็ได้ <laughs> คือหนูรู้สึกว่าหนูหนักไปทางแบบเออเออไปทางแบบ ปัญญาอ่อนน่ะทุกคน เอาจริงๆเวลาพูดอะไรเงี้ยคุยกับใครเขาก็ขำว่าไม่รู้ขำอะไรเราก็ว่าเราพูดปกตินะทำไมเธอแปลกๆน่ะ